ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับเว็บไซต์ Channel วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบันได นะ ไม่ใช่บันไดธรรมดานะ บันไดเอ๊ะทุยไม่ใช่บันได บันไดบ้านใครล่ะพูดผิดนะ สอนสร้างเก้าอี้นะ เออ สิ่งของที่คุณต้องเตรียมมานั่นก็คือ บันได ม้า พิสตัน ยาล่องหน แล้วก็ปุ่มสวิตช์กด แล้วก็ บล็อกที่คุณเตรียมมาบล็อกอะไรก็ได้นะ น้ำตาล แล้วก็อานม้า อานม้านะ ก่อนอื่นให้คุณทุบสองตรงนี้สี่บล็อกละสี่บล็อก ถ้าคุณวาง นี่ วางดินตรงนี้ วางบล็อกที่คุณเตรียมมาแล้ว แล้วคุณวางอานม้าปุ๊บ ม้าสีอะไรก็ได้นะ ไม่ต้องจำเป็นที่จะเป็นสีแบบผมนะ ไม่จำเป็นที่จะเป็นสีแบบผม อืม ตายซะเถอะ เอา ปล่อยมันตายไปนะ รอก่อน เร็วๆดิ เออ อืม วางตัวใหม่เลย โอ้ย ไปเลยไป นะฮะ แล้วก็วาง มาตรงนี้ ให้มันกินน้ำตาลนะ กินข้าวก็ได้นะ กินอะไรก็ได้ ที่เป็นผลไม้ ให้คุณ กดทำให้หัวใจขึ้นนะ ปุ๊บ ไม่ขึ้น ขึ้นยังขึ้นแล้วนะ แล้วใส่อันมาให้กับมัน ปุ๊บ แล้วคุณ กดชิป แล้วคุณก็วางบันไดนะ บันได แต่มันก็ทำเหมือนเก้าอี้นะ เออ นะ ทุบบล็อกตรงนี้แล้วก็วางบันไดแทน อ๋อ แล้วก็ให้คนวางคริส พิสตันตรงนี้นะ พิสตัน ถ้าเกิด อืม ถ้าเกิดเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะ เพราะผมไม่รู้อะไรเลย นะ แล้วก็กดวางสวิตช์แล้วก็กดปุ๊บ ปุ๊บ นี่มันก็จะได้แบบนี้แล้ว คุณทุบพิสตันออกไปเลยนะ ปุ๊บ ทุบดินทางหลังด้วย พอคนได้มาแบบนี้ให้คนทุบไอ้นี่สองบล็อกนะ ทุบไอ้นี่สองบล็อกปุ๊บ เข้าไปอยู่กับม้า ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็วางให้พิสตันเป็นแบบนี้ ให้คนวางปุ่มกดตรงเนี้ย ชึบชึบ วางแบบนี้ โอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บวางดินแบบนี้ แล้วก็ให้คุณ ปุ๊บ ทุบออกแล้วก็ปายาล่องหนใส่มันนะ ปุ๊บ วางตกแต่งนี่มันก็จะได้มาแล้วนะ เกิดนั่ง กดปุ๊บ หาปุ๊บ มันก็จะนั่งได้นะ มาดูกันนะ อ๋อ ได้มาละ รอก่อนนะแป๊บหนึ่ง ปุ๊บ มอง นี่ ไงสามารถขยับได้ ปุ๊บ ปุ๊บก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
Bring back the summer.